อันนี้คือเวิร์ดสไลเดอร์หรือไม้หัดอ่าน สอนลูกไม่เครียดนะวันนี้พอได้หาตัวช่วยมาให้ปิ้นไปใช้กันได้ฟรีเลยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่อง p ิ n p พ i n t English แล้วก็ Facebook Fanpage ลูกเราต้องพูดอังกฤษได้ในเพจเพอะจะทําแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษออกมาเรื่อยๆให้ปิ้นไปใช้กันได้นะคะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์เพจให้ในรายละเอียดด้านล่างวันนี้เราจะมาใช้ตัวช่วยในการฝึกอ่านโฟนิกส์กันอันนี้คือ Word Slider หรือไม้หัดอ่าน วิธีการใช้มันง่ายมากอันดับแรกเลยเพราะจะให้ออกเสียงเฉพาะคำนำหน้าก่อนอย่างไม้นี้คือเบอร แล้วค่อยให้ลองอ่าน Word Family ใครยังไม่คุ้นเคยกับการหัดอ่านโดยใช้ Phonics พอยทําคลิปเกี่ยวกับการเริ่มสอน Phonics ไว้จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะอันนี้คือ Word Family at เพราะฉะนั้นเวลาออกเสียงก็ง่ายมากเพราะทุกคำลงท้ายด้วย at เหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวเราจะมาลองให้เด็กอ่านบ้าง

Ham. Brr, um, ram. Um, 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 PAM RAM YAM SAM AM PAM Are we finished? Oh. Oh. Wah. Mm. Pa. Ga. Jump at jet. Oh. At rat. Wah. At wet. Mm. At nat. Pa. At pat. Ga. Gat. ba N. Ben. N. Ten. N, fin. N. Sen. N, pen. ไม้หัดอ่านอันนี้พอยไม่ได้ทำเองนะแต่ทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดได้ฟรีจากบล็อกของ Make Take and Teach เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยเด็กๆที่เริ่มหัดอ่านแล้วงงกับการออกเสียงอันนี้ช่วยได้มากจริงๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายย